นะครับแรกๆก็คิดกันอยู่ว่าจะทำแบบไหนก็เอาที่ใกล้ตัว นะครับซึ่งถ้าดูจากหน้าแรกนะครับ แบนเนอร์นะครับจริงๆนี่คือชื่อร้านเราจริงๆเรามีสติ๊กเกอร์นะครับมีนี่ที่อยู่จริง เมลจริง นะครับแล้วก็ทำจริงตอนนี้ทำจริงอยู่ นะครับก็เริ่ม
แสดงจริง
มีกิจการเพิ่มขึ้นจำนวนยอดขายเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับก็ ล่าสุดก็วันละ50กล่อง นะครับก็ส่งแรกๆก็คือ ใช้ Facebook ของแฟนเป็นหลักเขาก็ติดต่อเพื่อนแล้วก็กระจายข่าวกัน นะครับจนกระทั่งตอนหลังก็ได้ไปส่งที่ คอนเสิร์ต ของสดีวสันต์ให้กับสตาฟประมาณ400กล่อง นะครับแรงงานทั้งบ้านเลย นะครับไม่เคยทำมาก่อนก็ต้องลองดู อันนี้ก็สิ่งที่ไม่ควรทำคือรูปที่ไซส์ไม่เท่ากัน นะครับอันนี้ ทำแล้วถึงเห็น นะครับแต่ไม่กลับไปแก้แล้วแก้ไม่ไหว นะครับเวลาจำกัด นะครับถ้าดูด้านล่างนะฮะจริงๆคือจริงเนี่ย นี่คืออาหารหลักจริงๆที่เราเป็นเมนูประจำคือ4อันแรก4อันเนี้ย ตัวนี้นะครับ มีไก่อบ มีเทริยากิมีหมูกระเทียมแล้วก็มีคั่วกลิ้ง นะครับสูตรของครอบครัวเอง นะครับ แล้วก็ข้างบนนี้ก็เป็นอาหารที่เราคิดว่า น่าจะเปิดตลาดตรงนี้ได้อย่างเช่นเรื่องของ อาหารว่างนะครับตรงลูกชิ้นนะครับ ถ้าได้ลองคราวหน้านะครับคือน้ำจิ้มของเราเนี่ยอร่อยมาก นะครับสามารถจิ้มอะไรทุกอย่างได้หมด แล้วก็ตัวหนึ่งที่แนะนำคือเรื่องของเกี๊ยว นะครับเป็นเกี๊ยวหมูลวก เราจิ้มน้ำจิ้มของเรานะครับซึ่งเกี๊ยวหมูเนี่ยหลายคนบอกว่าลูกค้าบอกว่าอร่อย เป็นสูตรที่บ้านเหมือนกันทำกันเอง
โอ้ยอย่างนี้ผมให้พี่ดอสชนะไปเลยดีกว่าอย่างนี้
นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำคือรูปไม่เท่ากัน อันนี้ ที่มาก็คือว่ารูปทั้งหมดเป็นรูปจริงนะครับที่ถ่ายไว้ ตอนทำแรกๆ จริงๆก็พยายามรวบรวมผมมีตั้งแต่ day one ที่เป็นรูปแรก นะครับผมเริ่มมายังไงเนี่ยผมก็เก็บไว้ เราเริ่มประมาณเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มทำมา ก็อย่างต่อเนื่องนะครับ นี่ก็เป็นหน้าแรกนะครับอันนี้ชื่อจริงจริงๆนะครับอยู่เกษตรศาสตร์ KU นะครับรุ่นไหนไม่บอก นะครับเพราะว่านานแล้วนะครับเดี๋ยวหน้าถัดไปครับ ก็หลักๆที่ผมคิดได้ นะครับอย่างเช่นตัวเซเว่นนี่คือเราคิดว่า อันนี้เราคิดเองนะครับไม่มีคนบอกเราคิดว่าคุณภาพของเราดีรสอร่อย นะครับแล้วก็เราทำใหม่ทุกวัน นะครับเหมือนเป็นความสด แล้วก็มีรายการอาหารมากมาย นะครับมันเคยมีบางอีเวนท์ที่สั่งอะไรมาที่ เราไม่เคยทำเหมือนกันนะครับประมาณ10อย่าง ก็ต้องลองทำดู นะครับแล้วก็มีอาหารและเครื่องดื่มแล้วก็จริงๆที่เหมาะคือเหมาะออกงานอีเวนต์ นะครับเรื่องของประชุมสัมมนาแล้วก็การประชุมต่างๆของพนักงานอันนี้ก็ส่งมาแล้วเหมือนกันนะครับ เราคิดว่า โอกาสคือน่าจะโตได้ในตลาดนี้ น่าจะโตได้นะครับแล้วก็ขยายการตลาดได้แล้วก็หากมียอดขายเยอะเนี่ยจริงๆสามารถที่จะไปวางแหล่ง การผมก็ไปดูที่ BTS เหมือนกันก็มีเงื่อนไขในการเอาสินค้าลงก็มี ก็คิดว่าถ้าเกิดเราโตแล้วเนี่ยโอกาสการ หาแหล่งช่องทางจำหน่ายน่าจะได้มากขึ้นนะครับ ของเรามีจุดอ่อนมากเลยครับเรื่องของเป็นรายใหม่เป็นเจ้าใหม่ นะครับแล้วก็ผมคิดคู่แข่งเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ แล้วก็อร่อยเยอะๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่เราต้องมาเรียนในวันนี้คือ ไม่มีช่องทางการตลาดเลย ใหม่ๆนะครับก็ปากต่อปาก หรือพูดต่อไปแล้วก็ออกอีเวนท์ที่เคยทำ นะครับเว็บไซต์ก็มี Facebook ก็ไม่เคยลง เรื่องของสื่อโฆษณาบน Facebook นะครับเนี่ยใช้วิธีปากต่อปาก ซึ่งก็การคาดหวังก็น่าจะน้อยนะครับ อุปสรรค เนื่องจากมันไม่ได้เป็นงานประจำ นะครับเป็นงานอดิเรกแล้วก็ใช้แรงงาน ในบ้านนะครับ คุณยาย ลูกสาวลูกชายแฟนผมเด็กที่บ้าน พี่สาวเราใช้หมดเลย นะครับ วันที่ทำ400กล่องเนี่ยให้เด็กข้างบ้านมาช่วยก็จ่ายตังค์เขา นะครับก็คิดว่าตรงนี้ก็ มีหลายจุดที่ต้องปรับปรุงแล้วก็พัฒนาได้อีกต่อไปครับ